ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
ครัวคุณต๋อย
พบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับเป็นรายการที่ไม่ใช่เพียงแค่อาหารครับอยากให้คุณรู้สึกอร่อยท้องอร่อยปากอร่อยหูอร่อยตาและมีความสุขจริงๆ
ใช่ ใช่
นะฮะดูเราก็สนุก
ผมว่า ใช่ในความสุขนี้มันก็ยังมีความรู้ที่ปนเข้ามาอีกตลอดเวลานะครับเพื่อให้การมีชีวิตเนี่ยมันเรียกว่าผมเรียกว่าสมบูรณ์แบบนะครบ
ถูกต้อง ดีมาก
ขอบคุณครับหัวหน้า
ใจเย็นๆนะฮะใจเย็นๆนะมันเรื่องน่ายินดีฮะอย่าขึงขังขนาดนั้นฮะ
ฉันเนี่ยยินดีมากเลยวันนี้
อ่าฮะปัญหา
ครับเพราะว่า
อะไรฮะ
เรื่องราวของฉันวันนี้ฉันเนี่ยอยากจะกินเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ยใจเย็นๆวันนี้
รับประกันว่าไม่ยากเพราะว่าวันนี้เป็นเรื่องกล้วยๆ
กล้วยกล้วย
อ่าก่อนจะถึงเรื่องกล้วยมาเรื่องยากก่อนนะฮะ
อ่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันเป็นนักตั้งชื่อค่ะ
อ๋อดี
นักตั้งชื่อ
คือเพื่อนฝูงเนี่ยบอกเลยว่าลูกคลอดอะไรอะไรต้องให้ดิฉันช่วยตั้งชื่อให้ตลอด
อ่า
อ๋อ
หรือว่าเพื่อนฝูงไม่ว่าจะซื้อหมาซื้อแมวซื้อหนูเลี้ยง
เอา
ตั้งชื่ออีก
ต้องให้ฉันตั้งชื่อให้
ตั้งแล้วเป็นมงคล
อ๋ออ๋อมงคล
อ่า
อ๋อเป็นมงคล
มงคล
วิไลมาหาดิฉัน
วิไล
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 วิไลก็บอกว่านี่เกียรติสุดา
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ไอ้เหมือนฟังวิทยุสมัยเด็กเลย
ชื่อไงเราเขาถึงได้ตั้งชื่อคนอื่นได้ไงเรา
อ๋อได้ได้ได้
เกียรติสุดาฉันจะเปิดร้านน้ำชาช่วยตั้งชื่อแบบเก๋ๆให้ทีดิ
เออใช่
เออเออเออ
เออถ้าเกิดเราจะตั้งร้านน้ำชาเออ
ดิฉันเลยบอกว่าเออที
ที
ทีแปลว่าน้ำชา
อืม
งั้นชื่อ สักที
เออ
หรือไม่ก็
ก็ได้อยู่นะ
หรือไม่ก็ทีหนึ่ง
เออ
เออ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 
ทีหนึ่ง
สักทีแล้วก็ทีหนึ่ง
เออเออ
เออเออแต่สักทีดีกว่าเออสักทีดี
เออ สักทีดีกว่า
วิวิไลก็บอกว่าเออ
กว่าเออร้านชื่ออะไรไปไหนกันเธอไปสักที
ไปสักที
สักที
เออเออเออ
เออ
ไปสัก
เออ
แต่วิไลก็บอกว่าสักทีหรือว่าทีหนึ่งมันดูแบบมันดูฟังเอ็กเอ็กไปยังไง
ที
อ๋อ
พี่โกนไม่รู้
อ๋
อ๋ออ๋อไม่
อ่ะ
อดูเอ็กเอ็กเออเออเออ
ชอบวิไลไม่ชอบเอ็ก
เออเอาแบบมีตัวเลือกอื่นไหม
เรียบร้อย
ดิฉันก็ทำท่าคิดแล้วงั้นเอา ทีใครทีมัน
เอ
เออ
อดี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 ก็ดีอ่ะ
เออ
เออ
วิไลก็บอกเอ้ยโอ้มันก็มันก็มันก็โอเคนะแต่ดูฟังดูไม่เป็นมิตรเลยอ่ะ
นักเลงอีก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะอีวิไลนี่เรื่องมากนะเรื่องมากนะเออ
เขาอุตส่าห์มาตั้งให้
คือฟังดูไม่เป็นมิตรทีใครทีมันอะไรเงี้ย
เออเออ เออ
เออแต่มันก็ดี
ดิฉันก็บอกว่างั้นใช้สมองใช้สมองแป๊บนึง เฮ้ย นึกออกแล้ว
อ่า
อ่าวิไลบอกอะไรอะไรรีบมาอันนี้บอกเลยว่า ต้องได้
ได้เลย
เออ
ชื่อร้านว่า ทีเด็ด
เออ
เออ
ทีเด็ด
เออดีเว้ย
เออก็ทีเด็ดก็ดีอ่ะ
ทีเด็ดเออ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 
เฮ้ยนี่เก่งอ่ะจบ
จบไหมล่ะ
จบ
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 จบดิ
เฮ้ยคนนี้เก่งมากเลย
เออ
วิธีการคิดอะไรแบบนี้เนี่ยนะแล้วมันทำให้คนเจ็บจำได้นะไม่
ใช่
ใช่
ไปร้านไหนก็ดีไปทีเด็ดนะ
ทีเด็ด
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 หรือว่าไปสักที
อ่
สัก
อะไรอย่างเงี้ยมันได้หมด
า
อ่าครับ
เลยนะ
ทีเด็ด
เอ๊ะถ้าเกิดผมจะขายกล้วยอะ
อ่าฮะ
ผมเกิดอยากจะขายกล้วยอยากจะทำเรื่องราวเกี่ยวกับกล้วยแล้วผมอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับวัสดุที่มันเกี่ยวกับ
อ่า โอ้
อ่า
โอ้ต้องมี
กล้วย
ใช่ต้องไปที่นี่
มีคนนี้
ต้องไปเหรอ
ครับ ต้องไปดูว่าวัตถุดิบอะไรดีและอยู่ดีที่ไหนฮะใช่ครับ
ดีไหม ใช่ไหม เพราะว่ามันถ้าจะทำงี้มันก็ต้องผมจะทำกล้วยน้ำว้า
เออ ถ้างั้นเราไปดูเรื่องนี้ได้ไหม
ได้ไหมเล่าได้ไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวจัดให้จัดให้
เรื่องราวของเราวันนี้ท่านจะได้พบกับเรื่องราวรู้รายละเอียดเลยเกี่ยวกับ
กล้วยน้ำว้าไปกันเลยครับในขณะที่เราไปคุณรับประทานได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับเราไปกันที่นี่ครับอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกครับซึ่งกล้วยน้ำว้านะครับเป็นพันธุ์พื้นเมืองที่ปลูกกันมานานตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายในพื้นที่อำเภอบางกระทุ่ม
กล้วยน้ำว้า
ก็คือพันธุ์มะลิอ่องนั่นเองครับลูกๆหลานๆนะครับยังคงช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้เป็นมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นบนพื้นที่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ครับ จะมีความพิเศษอย่างไรไปชมกันเลยครับด้วยลักษณะของภูมิประเทศและสภาพดินฟ้าอากาศที่เหมาะสมจึงสามารถให้ผลผลิตได้ตลอดทั้งปีแต่จะเยอะสุดในช่วงเดือนตุลาคมนั่นเองครับ ขั้นตอนของการปลูกนะครับที่จะทำให้ได้ผลดีนั้นเริ่มต้นจากใช้หน่อกล้วยสาวอายุประมาณ ห้าถึงหก เดือนครับ นำมาผ่าตาแยกหน่อซึ่งวิธีนี้จะขยายพันธุ์ได้ดีและได้ปริมาณเยอะครับจากนั้นนำมาล้างน้ำให้สะอาดนะครับแล้วนำดินมากลบหน่อทิ้งไว้ ยี่สิบ วันถึง หนึ่ง เดือนเท่านั้นก็จะได้กล้าพันธุ์นะครับพร้อมลงปลูกนั่นเองขุดหลุมลึกประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรระยะห่างประมาณ สามคูณสาม เมตรแล้วนำกล้าพันธุ์นะครับลงปลูกดูแลรดน้ำประมาณเดือนกว่าๆถึง สอง เดือนต้นก็จะเริ่มแข็งแรงขึ้นจากนั้นอีกประมาณ แปดถึงเก้า เดือนพอโตได้ที่ก็จะเริ่มออกปลีและเครือพอได้ขนาดที่ต้องการก็ตัดหัวปลีออกนะครับแล้วดูแลต่ออีก หนึ่งร้อยสิบ วันนั่นเองกล้วยก็จะพร้อมตัดวิธีสังเกตคือลูกจะอ้วนกลมนะฮะแทบไม่มีเหลี่ยมเหลือสีขาวนวลๆสวยก็เป็นอันใช้ได้ครับเอกลักษณ์เฉพาะตัวของกล้วยน้ำว้าพันธุ์นี้ลูกจะสั้นกลมอ้วนสีขาวนวลเหมือนมีแป้งเคลือบอยู่ทั่วทั้งลูกทำให้ได้ฉายาว่ามะลิอ่องนั่นเองครับที่สำคัญคือมีรสหวานและไม่มีเม็ดอีกด้วยครับประโยชน์ของกล้วยเยอะแยะมากมายกินดิบช่วยแก้ท้องเสียอาหารไม่ย่อยนะครับกินสุกช่วยระบายท้องรักษาแผลในกระเพาะอาหารจะทำอาหารทำขนมก็อร่อยทั้งดิบทั้งสุกหรือจะเอาไปแปรรูปเป็นอะไรก็เป็นของฝากของขวัญได้เป็นดีนะครับของกล้วยๆแบบนี้ต้องบอกต่อและที่สำคัญที่สุดขอขอบคุณบริษัทจิราพรฟู้ดจำกัดนะครับนี่กล้วยมาอยู่บนเวทีเรียบร้อย
นี่ แล้ววันนี้เจ้าของสวนมาเองเลยเจ้าของบริษัทมาเองเลยนะสมัยก่อนตอนมาออกรายการผมแรกๆนะครับโอ้ยราศีไม่ใช่แบบนี้ครับ
ครับ ฮะ
โอ้ดูไม่จืดเลยครับดูคุณเทพขาดิฉันนะคะทำกล้วยเดี๋ยวนี้ท่านผู้ชม
ฮะ โอ้โห
ปักหลักอยู่ที่ฝรั่งเศส
ว้า
มาเองเลยครับคุณจิราพรครับสวัสดีครับนั่นนะฮะคนนั้นเจ้าของสวน
อันนี้ เจ้าของสวนและเจ้าของบริษัทจิราพรฟู้ดจำกัดปัจจุบันนะฮะก็แปลสภาพกล้วยออกไปสู่ท้องตลาดระดับโลก
เยอะแยะเลย
ระดับโลกนี่ระดับโลกระดับโลกระดับ
มากมาย นะฮะ
ใช่ใช่
โลกจริง
คงเอากล้วยตากไปเคลือบด้วยนะ
ระดับโลกจริง แล้วผมพูดผมพูดคำหนึ่งก่อนเลยนะฮะจากเมื่อก่อนห้าร้อยประมาณห้าร้อยไร่
ประมาณห้าร้อยตอนนี้พันห้า
ปัจจุบันนี้ พันห้าร้อย ไร่
พันห้าร้อยไร่
ทำได้เห็นไหมขอให้มันทำจริงทำดีเมื่อกี้ออกมายังถามเลยบอกกล้วยเธอยังร้อยสิบวันอยู่หรือเปล่าเธออย่าต้มคนนะเธออย่าอะไรเขาบอกว่า ดิฉันรวยเกินที่จะต้มคนแล้วค่ะโอ้โห
โอ้
โอ้โห
แล้วแล้ว
โอ้
แล้วก่อนเดินลงไปแกพูดว่าอะไรรู้ไหม
เออว่าไง
ว่า
มีที่ว่างสักสองสามพันไร่ไหมคะสนใจอยู่
โอ้ เห็นมา
ไอ้สองสามอะไรไม่ได้อ่ะ
เออ
ตอนแรกโทรมาหาหนู
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
จะซื้อกระตูกันนานแล้วทุบออกทำสวนกล้วย ใช่
ไม่ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นท่านต้องรู้เรื่องราวซะก่อนว่าอะไรเป็นอะไรแล้วทำให้มันจริงอย่างเช่นผู้หญิงคนนี้ทำอาการที่มีกล้วยร้อยสิบวันเนี่ยมันเป็นเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์จริงๆเลยนะ
นะฮะ
อ่า
ครับ
ความอร่อยนะ
นับจากแต่ day one จนมาถึงวันที่หนึ่งร้อยสิบวันแล้วตัดมามันไม่เหมือนตัดมาก่อนนะไอ้กล้วยที่เขาขายทุกวันนี่มันตัดประมาณเก้าสิบวัน
ครับ
ครับ
เพราะเขาจำเป็นจะต้องปล่อยมาสุกปล่อยมาขายข้างนอก
ครับ
ระหว่างระหว่างทาง
แต่ที่นี่ไม่ใช่
ฮะ
ถ้าจิราพรเขาจะทำกล้วยแบบนี้เขาก็ให้มันร้อยสิบวันเป๊ะๆแล้วเขาก็เลยมาทำเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอะไรที่มันแตกต่างกันแต่ที่น่าตื่นเต้นมาก
เป๊ะ ครับ ครับ
คุณเห็นไหมบนเวทีนี้กล้วยเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ
ไม่เอากลับเลย
ไม่เอากลับไม่เอา
โอ้ยบ้า
เออ
กลับ
บ้าไปแล้วนี่บ้าไปแล้วอ่ะ
อ่า บ้าเหรอ
บ้า
กล้วยเครือแบบนี้เขาจะไม่เอากลับเหรอ
เออไม่ไม่เอากลับแล้วไม่เอากลับเลย
คุณ
ดีนะ
คุณทำได้ลงคอ
ขอบคุณนะฮะบริษัทจิราพรฟู้ดจำกัดพักตรงนี้สักครู่พักสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
พบกันเราอีกแล้วนะฮะเห็นไหมฮะกำลังทำอะไรกันอยู่นะฮะวันนี้เราร่วมฉลองห้าล้านซอง
มาแล้วจ้า คุณพระช่วยแถมทะแรมทะแรมทะแรม
เซรั่มรักแร้นางงามเชื่อไหมขายมาสองปีแป๊บเดียวห้าล้านซอง
อาหารต่อ
ใช่พูดตรงๆนะตอนแรกคิดว่าอาจจะขายแค่ซองสองซองแล้วก็เลิกกิจการ
เออ
ทำไปทำมาขายดิบขายดีและที่สำคัญรีวิวไม่มีใครด่าเลยให้ตายเถอะซองละห้าสิบเก้าบาทใช้ได้หนึ่งเดือน
เออ ครับ
ในนี้เป็นสกินแคร์นะใช้แทนโรออนได้เลยไม่ต้องใช้โรออนเด็ดขาด
หนึ่งซองใช้ได้หนึ่งเดือน
ใช่ใช้เท่ากับเม็ดถั่วเขียวนะครับเช้าแต่ถ้าเย็นใครไม่อยากใช้ก็ไม่เป็นไร
อ่า
บางคนแบบเย็นฉันจะนอนแล้วจะใช้ทำไมก็ได้ครับแต่ถ้าใครอยากจะใช้หอมๆก็ได้
ไม่มันบำบำรุงไง
เราทำเนี่ยตัวนี้เซรั่มรักแร้ให้เป็นตัวสกินแคร์นะ
ครับ
ไม่ใช่โรออนนะเราไม่ใส่แอลกอฮอล์ไม่ใส่สารสังเคราะห์ใดๆที่ผิดปกติเลยเราทำเป็นสกินแคร์มีวิตามิน อี มีอะโลเวรานะฮะมี เอ เอช เอ และมีสารสกัดจากทับทิมซึ่งเป็นธรรมชาตินะเวลาใช้นะครับเช็ดใต้วงแขนให้สะอาดแห้งหลังจากอาบน้ำแล้วก็ใช้ได้เลยเหมาะทั้งคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรี
ใช้ดิเราต้องใช้
เพราะว่ามันจะทำให้ใต้วงแขนของคุณสว่างกระจ่างเนียนใสขึ้น
อ่า
ใครที่มีหนังไก่เอกเอกเอก
อ่า
มันก็จะค่อยๆเลือนลางหายไปหนังไก่มาจากไหนรู้ไหมหนังไก่มาจากแอลมามาจากถอนหนึ่งถอนสองก็คือแอลกอฮอล์ที่อยู่ในโลออน
ถอน เอาเหรอ
มันเมื่อเราถูแอลกอฮอล์กับผิวหนังมากๆผิวหนังมันจะเริ่มหนาขึ้นมันจะ anti แบบป้องกันไงไม่บอบช้ำเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวช่วยใครรักแร้ดำจะสว่างกระจ่างเนียนใสใครรักแร้หนาก็จะทำให้บางขึ้นและใครที่มีปัญหาเรื่องรักแร้มีหนังไก่เยอะๆหนังไก่ก็จะค่อยๆเลือนหายไป
อ๋อ มันมีกลิ่นด้วยนะ
กลิ่นทับทิมครับเพราะเราสกัดมาจากทับทิมนะ
เออ
เอ เอช เอ มาจากทับทิมหนึ่งกล่องนะครับมีสิบซองราคาห้าร้อยเก้าสิบบาท
ครับ
วันนี้สองกล่อง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ยังครับ เราแถมให้อีกสองกล่องฟรี
ฮะ
เป็นสี่กล่องนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทซื้อสองกล่องห้าร้อยเก้าสิบคูณสองได้อีกสองกล่องฟรีนะครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะโทรมาที่เดียว
หนึ่งสองสามห้า
ย้ำโทรมาที่เดียวหนึ่งสองสามห้าแล้วบอกว่าขอเซรั่มรักแร้โปรครบรอบห้าล้านซองซื้อสองแถมสอง
โทรเลย หนึ่งสองสามห้าคุณผู้ชมซื้อสองกล่องแถมสองกล่องสองกล่องเท่าไหร่
สองกล่องนะครับกล่องละห้าร้อยเก้าสิบ สองกล่อง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ แถมไปอีกสองกล่องส่งฟรีทั่วไทยไม่คิดค่าส่งเก็บเงินปลายทางก็ได้
โทรสิครับรออะไรหนึ่งสองสามห้าคุณผู้ชม
นะฮะ ส่วนช่วงหน้าเมนูอะไรต้องรอติดตามครับไปโทรหนึ่งสองสามห้า
ต้องโทรเลยนะ
หนึ่งสองสามห้า
สองแถมสองคุณพระ
ครัวคุณต๋อย